สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะมาสอนวิธีการลบคะแนนต่ำสุดและสูงสุดกันค่ะ เริ่มต้นจากการเข้าสู่ระบบ เว็บแพมส์ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปยังแถบเมนูด้านซ้ายค่ะ เลือกผลการเรียน รายงานผลการเรียนค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะทำการเลือกวิชาที่ต้องการค่ะ และครั้งที่ค่ะ เพื่อทำการเรียกรายชื่อนักเรียนนะคะ ค่ะ เมื่อทำการเรียกรายชื่อนักเรียนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะปรากฏช่องคะแนนที่ทำการกรอกคะแนนเอาไว้ค่ะ สำหรับเมนูลบคะแนนต่ำสุดสูงสุดนะคะ เป็นคำสั่งที่จะช่วยจัดการช่องคะแนนนะคะ ที่เราทำการคีย์เอาไว้นะคะ แต่ไม่ต้องการนำมาใช้ในการคำนวณ grade ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อ grade นะคะ ก็เพียงทำการ drop ช่องคะแนนนั้นเอาไว้นะคะ โดยไม่ต้องทำการลบช่องคะแนนทิ้งออกจากโปรแกรม เว็บแพมส์ ค่ะ มาเริ่มต้นเลยนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นที่จะทำการลบคะแนนต่ำสุดสูงสุดนะคะ เพื่อจะทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนนะคะ ให้สังเกตที่คะแนน grade เฉลี่ยของนักเรียนที่ชื่อขัตติยาค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะคะ ค่ะ เรามาเริ่มต้นเลยนะคะ ที่การคลิกเลือกที่งานบันทึกคะแนนค่ะ จากนั้นคลิกเลือกที่ลบคะแนนต่ำสุดสูงสุดค่ะ จะปรากฏหน้าต่างดังภาพนะคะ ทำการเลือกช่องคะแนนที่ต้องการที่จะ drop ลงนะคะ ค่ะ สมมติเลือกที่รับผิดชอบสองนะคะ ติ๊กให้เกิดเครื่องหมายคำถามหน้าช่องคะแนนที่ต้องการค่ะ จากนั้นกด apply drop ค่ะ สังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่เด็กหญิงขัตติยา จากเลข เก้าสิบเอ็ด ตอนนี้เปลี่ยนเป็น เก้าสิบสอง แล้วค่ะ หลังจากที่ทำการ drop ช่องคะแนนนะคะ และช่องคะแนนของเราตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีเทาค่ะ และไม่สามารถคลิกเปลี่ยนแปลงใดๆได้นะคะ ค่ะ และถ้าต้องการที่จะเรียกคืนนะคะ ช่องคะแนนที่ทำการนะคะ ลบคะแนนต่ำสุดสูงสุดไว้นะคะ ก็ง่ายๆค่ะ เพียงเลือกที่งานบันทึกคะแนนค่ะ แล้วเลือกที่เมนูเรียกคืนคะแนนที่ถูกลบค่ะ สังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะ ตอนนี้นะคะช่องนะคะ คะแนนรับผิดชอบสองกลับมาเป็นสีเหลืองตามปกติแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ กลับไปที่งานบันทึกคะแนนและทำการคำนวณคะแนนใหม่อีกครั้งค่ะ จากคะแนน เก้าสิบสอง คะแนนนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็น เก้าสิบเอ็ด ดังเดิมแล้วค่ะ สำหรับวิธีการลบคะแนนต่ำสุดสูงสุด ก็มีวิธีการดังที่ได้ทำไปนะคะ หวังว่าจะทำตามกันได้ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ